กฎแห่งกรรม ท่องยมโลก เที่ยวนรกสวรรค์ ฟื้นขึ้นมาได้ เพราะเขาจับมาผิดตัว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากเป็นความผิดพลาดของผู้คุม เอาวิญญาณมาผิดตัว ขอเล่าเรื่องเลยนะคะ ขอใช้คำว่าผมแทนชื่อ ตอนนั้นผมอายุ 19 ต้องเข้าโรงพยาบาล เนื่องจากปวดฟันกรามเป็นอย่างมาก จึงคิดอยากจะถอนฟันกรามออกไป เมื่อได้ถอนฟันกรามออกไปแล้ว ก็ได้กลับบ้านตอนนั้นรู้สึกว่า เหมือนจะป่วยไข้ไม่ค่อยสบาย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว และรู้สึกปวดฟันที่ถอนออกไป ผมก็กินยาแก้ปวดที่หมอให้ แล้วเข้าห้องนอนพักผ่อนเลย ช่วงนั้นผมเหมือนเคลิ้มเคลิ้ม เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น แขนขาไม่มีแรง และผมก็หมดความรู้สึกไปเลย มารู้สึกตัวอีกที เหมือนได้ยินเสียงว่าลุกขึ้นมาเร็ว แล้วไปกับข้า ท่านก็ลุกขึ้นมาตามคำสั่ง ผมเห็นผู้ชายสองคนหน้าตาดุดัน ถือหอกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งถือคบเพลิง ผมรู้สึกตัวขึ้นมาเลยความรู้สึก มันบอกว่าไม่ได้มาดีสักนิด ผมจึงข่มใจไว้และบอกว่า จะพาผมไปไหนกัน พวกเขาบอกว่า ตามมาละกันไม่ต้องถามไม่มากเรื่อง ผมจึงเดินตามสองคนนั่นไป เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ผมมองรอบข้าง เหมือนจะเป็นป่าทึบ และผมก็เดินตามพวกเขาไป จนเห็นซุ้มประตู มีคนดูแลสองคน เมื่อผมเดินไปถึงประตู พวกเขาก็เปิดให้เข้าไปอย่างง่ายดาย ผมก็เดินตามชายสองคนนั้นไป จนถึงหน้าประตูของบ้านหลังหนึ่ง ผมเห็นมีผู้คน 4-5 คนเห็นจะได้ ผมดูสีหน้าพวกเขาแล้ว เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง เอาละรออยู่ตรงนี้ละกัน รอเรียกตัว ท่านพญายมผู้ตัดสินชะตา ดีชั่วบุญบาป ผมได้ถูกควบคุมตัวโดยผู้ดูแลคนใหม่ สักพักผมได้ยินเสียงที่มีอำนาจบอกว่า เอาเจ้าคนนั้นมาเลย ผมได้ถูกนำตัวมาต่อหน้าท่านถามชื่อนามสกุล และดูสมุดเล่มใหญ่ครู่หนึ่ง และก็บอกว่า เจ้าเป็นคนใจบาป เมื่อตอนเล็กเคยเอาก้อนหินขว้างลูกไก่จนตาย ผมก็นึกถึงตอนเด็กๆ จำภาพเหตุการณ์การกระทำได้หมด ผมจึงค้านว่า ใช่ครับ ตอนเด็กๆผมเคยทำให้ลูกไก่ตายก็จริง แต่ผมใช้ก้อนดินขว้างปาลูกไก่ ไม่ใช่ก้อนหินนะครับ ผมยืนยันเสียงแข็ง ทีนี้ผู้ตัดสินกลับไปถาม ชายสองคนที่ไปเอาตัวผมมาถามกลับไปว่า คนที่ไปเอาตัวมาอายุเท่าไหร่ คนถือแฟ้มข้อมูลดูบอกว่าอายุ13ปี ผมก็เลยรีบตอบกลับทันทีว่าผมอายุ19ปีนะครับ ไม่ใช่13ปี ทีนี้ท่านผู้ตัดสินใจตกใจใหญ่ ตวาดลูกน้องสองคนที่ไปเอาตัวผมมายกใหญ่ ผิดตัวซะแล้วล่ะคนละคนกัน คือตอนนั้นผมมารู้สึกทีหลังว่าคนนั้นชื่อนามสกุลเดียวกันกับผมต่างแค่อายุเท่านั้น ท่านผู้ตัดสินจึงบอกลูกน้องสองคนนั้นว่า จงรีบเอาตัวไปส่งร่างให้เร็วเลย จงพาเข้าไปให้ดูการลงโทษของเหล่าวิญญาณ วิญญาณบาปด้วย จะได้ไปบอกต่อมนุษย์ให้ตั้งในความดี ตายแล้วจะได้ไม่ต้องมาที่นี่ ผมก็ถูกพาตัวไปตามคำสั่ง กระทะทองแดงน้ำเดือด พวกที่ไร้เมตตาชอบทารุณสัตว์ สิ่งแรกที่ได้เห็นคือ กระทะทองแดงใหญ่ไฟลุกโชน มีคนอยู่ในนั้นประมาณ100 คนเห็นจะได้ มีผู้คุมถือหอกล้อมรอบกระทะ เวลานักโทษจะหนีออกก็แทงเนื้อหนังฉีกขาดบ้าง ก็ตกลงมาข้างล่าง ผมได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด พวกที่ตกลงมาข้างๆกระทะจะถูกแทงจนหมดสติ จากนั้นก็เอาน้ำกระทะเดือดๆราดใส่ตัวก็ฟื้นขึ้นมาอีก เมื่อฟื้นแล้วก็จะถูกผู้คุมจับโยนใส่กระทะแบบเดิม ทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้น จนกว่ากรรมเบาบาง คนที่พาผมมาบอกว่าพวกนี้ตอนเป็นมนุษย์ นอกจากจะไม่ทำความดีทำบุญทำทานแล้ว ยังมีใจโหดเหี้ยม ชอบการทารุณสัตว์ เล็กสัตว์ใหญ่ คนที่มาตกนรกขุมนี้ได้ก็คือพวกฆ่าวัวควาย ช้าง หมู แพะ แกะ และหมา ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่บางชนิด เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณ ที่มีควรค่า อย่างเช่นวัวควายช้าง หมา เป็นต้น และนี่แค่เป็นการลงโทษ แค่พื้นฐานเท่านั้น วิญญาณพวกนี้ต้องรับความเจ็บปวด เพื่อชดใช้กรรมให้สัตว์ทั้งหลายที่ได้ลงมือฆ่า เป็นระยะเวลาถึง100 ปีของมนุษย์เลย เมื่อครบ100 ปี ก็ไปชดใช้อีกแบบหนึ่ง ตัวเป็นคนหัวเป็นสัตว์ ถูกแทงถูกทรมานชดใช้จนกว่าหมดกรรมในนรก พ้นนรกแล้วก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ให้เขาฆ่าอีก ฆ่า100 ตัว ก็เกิดร้อยชาติให้เขาฆ่า เมื่อชดใช้กรรมหมดลงก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง เป็นมนุษย์ดีที่สุดแล้วละ่ะ มีโอกาสสร้างความดีบุญกุศล ถ้าไปทำบาปอีกก็ต้องไปชดใช้ไม่จบไม่สิ้น จงดูไว้ แล้วก็ไปบอกต่อมนุษย์ ให้รีบเร่งสร้างความดีต่อไป ต้นงิ้วในนรกกับน้ำแหลมยาว1 ศอก หลังจากได้ดูจนพอใจแล้วผู้คุมก็พาไปอีกที่ก็ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ เห็นคน 5-6 คน กำลังถูกบีบบังคับให้ขึ้นต้นไม้ เมื่อขึ้นไปสูงพอ พ้นการควบคุมจากด้านล่าง ผมเห็นหนามแหลมคมมันงอกขึ้นเองอย่างรวดเร็วแทงเนื้อหนังฉีกขาดร้องโอดโอยน่าเวทนายิ่งนัก บางคนตกลงมาข้างล่างมีหมาใหญ่ขนาด 2-3 ตัว ช่วยกันฉีกเนื้อหนังคนตาย จากนั้นผู้คุมเอาน้ำสาดใส่ร่างก็ฟื้นขึ้นมา ก็แทงเข้า บังคับไล่ขึ้นไปต้นไม้นั่นอีกและรับกรรมแบบเดิมไปไม่รู้จบสิ้น ผู้คุมบอกว่านี่แหละ จงดูไว้แล้วไปบอกมนุษย์โลกว่าถ้าไม่อยากมาที่นี่จงรักษาศีลข้อ3อย่าไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นไม่ว่าหญิงหรือชายต้องรับโทษเหมือนกันหมดไม่มีละเว้น ผู้คุมบอกว่าคนที่ตกนรกดินแดนนี้มีมาก ถ้าเอาไปกองรวมกันจะสูงกว่าภูเขาซะอีกจงดูเอาไว้ และไปบอกต่อจะเป็นบุญของเจ้าเอง และผู้อื่นอีกด้วย ผมตอบตกลง และเขาพาผมไปอีกที่ ไปเจอไก่อูนกกระจาบ นับร้อยตัวที่เคยฆ่าตามทวงคืนชีวิต ผู้คุมได้พาผมไปยังอีกดินแดนหนึ่ง กว้างใหญ่มากไม่มีคนหรือนักโทษให้เห็น แต่เป็นดินแดนของสัตว์เดรัจฉานหลากหลายชนิดมีทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เช่นช้างเสือหมูวัวควาย หมาแมวนกไก่มากมายนับไม่ถ้วน ผมจึงถามว่ามันคืออะไรกันนี่ ผู้คุมก็จึงตอบว่า นี่คือดินแดนของสัตว์เดรัจฉานที่จะเตรียมไปเกิดเป็นสัตว์อื่นบ้างเกิดเหมือนเดิมบ้าง บางพวกชดใช้กรรมนรกหมดแล้วก็รอไปเกิดเป็นสัตว์ให้เขาฆ่าก็มี พวกนี้เกิดเกิดตายตายไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนครั้งมาแล้วมากจนจำไม่ได้ ขณะที่ผมกำลังอยู่กับผู้คุมสองคนนั้น ก็มีนกกระจาบนับร้อยตัวและไก่อูทั้งตัวผู้ตัวเมียหลายตัวมาฟ้องบอกผู้คุมว่าท่านครับไอคนนี้แหละมันฆ่าผมฆ่าลูกฆ่าเมียของผมผมจำได้ และไก่อีกหลายๆตัวก็มาฟ้องบอกผู้คุมอย่างโกรธแค้น แถมยังมีนกกระจาบอีกนับร้อยตัว บอกว่าไอ้คนนี้แหละมันใช้ปืนยิงผมตาย ทีนี้ผู้คุมหันมาทางผม และก็บอกว่ามันเป็นความจริงใช่ไหม ตอนนั้นผมตกใจมากเพราะพวกไก่และนกกระจาบต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน และบอกกับผู้คุมว่าโปรดให้ความยุติธรรมผมด้วย เอาละหยุดก่อนพวกเจ้า ข้าจะพาพวกเจ้าไปให้ท่านพญายมตัดสินเอง พวกนั้นดีใจกันยกใหญ่ คือผมเข้าใจภาษาสัตว์พวกนั้นได้เองทั้งที่ร้องกระโต๊ะกระโต๊ะเป็นเสียงไก่ มันบอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าเข้าใจได้ยังไง ต่อหน้าท่านพญายมผู้มีความยุติธรรมสูง ชำระคดีบุญและบาปของผม ผมยังไม่ทันไปดูนรกขุมอื่นๆเลยก็มาเจอเจ้ากรรมนายเวรที่ผมฆ่าเข้าไว้ ตอนเป็นไก่เป็นนกกระจาบ ผมถูกพาตัวมาอีกครั้งที่เดิม สองคนที่พาผมไปได้บอกความเป็นมาทั้งหมด ท่านพญายมพยักหน้ารับทราบจึงได้พูดขึ้นถามผมว่า เป็นความจริงไหมจงตอบมา เป็นความจริงทั้งหมดขอรับ ตอนนั้นผมยังเด็กอายุ 10-11 ปี เคยใช้ปืนแก๊ปยิงไก่อูตายหลายตัว ส่วนนกกระจาบก็ทำเช่นเดียวกันครับท่านพญายมพยักหน้ารับทราบ แล้วหันไปทางพวกไก่และนกกระจาบมากมาย แล้วบอกว่า ถ้าเขาได้ไปเมืองมนุษย์และได้บวชเป็นพระภิกษุอุทิศบุญกุศลให้พวกเจ้า พวกเจ้าจะพ้นจากการกำเนิดสัตว์เดรัจฉานทันที พวกเจ้าอาจได้เกิดเป็นคนมีโอกาส ได้สร้างความดีเหมือนคนอื่นๆหรืออาจได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เช่นเกิดในสวรรค์มีแต่ความสุขความสบายไม่ต้องลำบากเกิดเกิดตายตายนับครั้งไม่ถ้วนแบบนี้ เราปรารถนาดีต่อพวกเจ้านะ ถือว่าเป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งพวกเจ้าและตัวเขาด้วย พวกไก่และนกกระจาบตอบยืนยันหนักแน่นว่าผมไม่ยอมเด็ดขาด ตอนที่พวกผมถูกเจ้าคนนี้ยิงอย่างไร้ความปราณี ผมมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงดู แม้ตอนผมตายลูกเมียก็ไม่รู้เลย สุดท้ายลูกและเมียผมก็ตายลงเพราะไม่มีอาหารจะกิน ผมแค้นมันมากอยากให้มันมารับชะตากรรมแบบ กับผมบ้างโปรดให้ความยุติธรรมกับพวกผมด้วย ฝ่ายท่านพญายมถอนใจ และได้บอกมาทางผมว่าเอาละ ทุกอย่างเราได้หาทางออกกับพวกเจ้าทั้งสองด้านแล้ว ในเมื่อเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าเขาไม่ยอมอโหสิให้ เจ้าก็กลับโลกมนุษย์ไม่ได้ และต้องไปเกิดเป็นไก่เป็นนกให้คนอื่นฆ่าจนครบทุกตัวซะก่อนค่อยไปเกิดอีกที ตอนนั้นผมใจร้องไห้เลย อ้อนวอนขอร้อง ว่าผมจะบวชให้พวกท่านแต่พวกเขาไม่ยอมรับฟังเลยต่างหาก ต่างพากันดีใจกันใหญ่ฉี่หน้าด่าผม ให้มันรับโทษบ้าง ตอนพวกเราขอชีวิตเจ้าเจ้าเคยไว้ชีวิตเราไหม ตอนที่ผมกำลังถูกนำตัวไปรับโทษ จู่ๆก็ได้ยินเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง เขายังไม่สมควรรับโทษตอนนี้เพราะยังมีบุญกุศลหนุนอยู่ผมหันไปดูด้านหลังเห็นเป็นเต่าใหญ่กำลังเดินมา ท่านพญายมบอกเต่าว่า เจ้ามีหลักฐานอะไรบ้างในการยืนยันจงบอกมา เต่าตัวนั้นบอกว่าเขาเคยช่วยชีวิตข้าไว้ครับ จงพลิกตัวข้าให้หงายท้อง นั่นแหละคือหลักฐานพวกผู้คุม4 คนช่วยกันพลิกดูปรากฏว่า มีลายมือของผมเอง ซึ่งผมเขียนเป็นชื่อของพี่สาวเพราะเขาชื่อเต่าตัวนั้น1 ตำลึง เท่ากับ4 บาท ถือว่าแพงมากในตอนนั้น และผมเป็นคนเอาเต่าตัวนี้ไปปล่อยที่วัดกับมือเอง ทีนี้ท่านพญายมจึงบอกกับผมว่า บุญนี้ได้ช่วยเจ้าไว้ซะก่อน จงเอาพวกไก่และนกกระจาบไปที่เดิม พวกนั้นไม่พอใจอย่างมาก ผู้คุม จึงตวาดลั่นให้โอกาสมึงแล้ว มึงไม่รับเองจงกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้ ท่านพญายมก็บอกว่า เมื่อเจ้ากลับไปโลกมนุษย์แล้วจงอย่าไปฆ่าสัตว์ที่มีบุญคุณเช่นวัวควายแพะช้าง พวกนี้จัดเป็นสัตว์ที่มีคุณไม่ควรฆ่า ใครที่ฆ่าสัตว์จำพวกนี้ นอกจากรับโทษจากนรกแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ให้คนอื่นเขาฆ่าจนกว่าจะหมดกรรม ผมรู้สึกดีใจที่ท่านพญายมบอกมาเช่นนี้ ผมจึงกลับถามท่านไปว่า ผมจะต้องทำบุญแบบไหนบ้างครับจึงจะใช้หนี้กรรมที่ผมสร้างบาปไว้ กับพวกไก่พวกนกเหล่านั้นให้หมดไปหรือเบาบางลง ท่านพญายมบอกว่า เจ้าจะต้องบวชเป็นพระภิกษุ แล้วอุทิศบุญให้กับพวกเขา หรือถ้าไม่ได้บวชเจ้าก็จะต้องสร้างวัดสร้างพระประธานในโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างวิหารสร้างกุฏิ บำรุงเสืบทอดพระศาสนาต่อไป และเจ้าจะต้องอุทิศบุญเหล่านั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าด้วย และเมื่อเจ้าได้หมดบุญจากโลกมนุษย์แล้ว เจ้าจะไม่ต้องมาที่นี่เจ้าไปเกิดในสวรรค์ทันที ผมรับทราบข้อความนั้นแล้วพยักหน้า ท่านผู้คุมจึงพาตัวผมออกจากที่นั่นไป ผมเดินตามผู้คุมไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ดูร่มเย็น ผมได้เห็นผู้คนมากมายแต่งตัวสวยงามทั้งชายและหญิง สังเกตดูแต่ละคนมีความสุขร่าเริงมาก ผมจึงถามผู้คุมว่าที่ไหนกันครับเขาบอกว่านี่คือที่พักของผู้ใช้เวรใช้กรรมจากนรกหมดสิ้นแล้วกำลังรอไปเกิดในสถานที่ต่างๆบางก็รอไปเกิดเป็นมนุษย์บางก็รอเกิดในสวรรค์ ผมพยักหน้ารับทราบผู้คุมจึงบอกต่อไปว่าเอาละ จงเดินตามเรามาเราจะส่งกลับบ้านแล้ว ผมเดินมาถึงที่บ่อแห่งหนึ่ง ผู้คุมบอกว่าจงหลับตานะ ผมก็หลับตา ผู้คุมตบหลังผม3 ครั้ง ครั้งที่3ได้ยินว่าส่งวิญญาณกลับ สติผมดับวูบไปครู่หนึ่ง มารู้สึกตัวอีกที7 โมงเช้าของอีกวัน ผมลุกขึ้นทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำอาบท่า ลงบันไดมาถึงชั้นล่าง เห็นแม่ของผมกำลังกินข้าว พอแม่เห็นผมก็ยิ้มและบอกว่า มากินข้าวกันเป็นไงบ้าง หายปวดฟันอย่างลูก ผมบอกแม่ไปว่าหายปวดฟันแล้วครับ เมื่อผมได้กินข้าวอิ่มแล้ว ผมก็ได้มีโอกาสบอกเรื่องราวความจริงทั้งหมด ให้แม่และพี่สาวได้รับรู้ ผมได้ยืนยันว่าผมไม่ได้ฝันแน่นอน ทั้งแม่และพี่สาวต่างตกใจ โดยเฉพาะพี่สาวผม ตอนที่บอกว่าได้เคยไปซื้อเต่าตัวหนึ่งในราคา1 ตำลึง ซึ่งแพงมากในยุคนั้น และผมเองก็ได้ทำสัญลักษณ์ โดยเขียนชื่อพี่สาวเอาไว้ และผมเองก็เป็นคนเอาเต่าตัวนั้นไปปล่อยที่วัด จนมันสิ้นอายุขัย บุญนี้เองที่ช่วยให้ผมได้พ้นจากนรกมา ก่อนที่ผู้คุมจะพาผมไปเกิดเป็นไก่เป็นนก ให้คนอื่นฆ่าเพื่อชดใช้กรรม ผมได้บอกแม่และพี่สาว ถ้าผมอายุครบ 20 ปีเมื่อไหร่ ผมต้องบวชพระ อุทิศบุญให้พวกสัตว์เหล่านั้นด้วย ทั้งแม่และพี่สาวต่างอนุโมทนาบุญพร้อมกัน สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นความเป็นไปในนรก คือ 1. ใครทำบุญทำบาปอะไรไว้ ย่อมมีผลกับตัวเองทั้งสิ้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว 2. ชีวิตหลังความตาย ต้องใช้บุญเป็นที่ยึดเหนี่ยว เงินใช้ไม่ได้เลย 3. ใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้เท่าไหร่ ก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เหล่านั้นให้เขาฆ่า ชดใช้จนกว่าจะหมดกรรม 4. ถ้ารักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์ ก็ไม่ต้องไปนรก มีแต่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์และสวรรค์เท่านั้น 5. ท่านพญายมบอกว่า ถ้าไม่อยากตกนรกต้องสร้างวัด สร้างวิหารศาลาการประเรียน การบวชพระ และที่สำคัญต้องสร้างความดีด้วย ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ได้บอกเล่าประสบการณ์ของท่าน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีละเว้นความชั่ว ขอจบบทความนี้ครับ